อัสสลามุอะลัยกุมครับ วันนี้นะครับผมอยู่บนเขายายเที่ยงครับทุกคน วันนี้นะครับจะพาทุกคนมาทำความรู้จักนะครับรีสอร์ทแห่งใหม่ของเขายายเที่ยงนะครับ เป็นรีสอร์ทของพี่น้องมุสลิมที่มาทำไว้บนเขายายเที่ยงนะครับ รีสอร์ทแห่งนี้นะครับจะอยู่ เลยมัสยิดแล้วก็ลัดเลาะเข้ากลางหมู่บ้านนะครับ เลยหมู่บ้านไปสักหน่อยหนึ่งก็จะเจอวัดเขายายเที่ยงใต้สำหรับที่นี่นะครับก็จะเป็นรีสอร์ทสไตล์กับแนวป่าไม้ แนวเขาเรียกว่าคนที่ชื่นชอบกับธรรมชาตินะครับ จะได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติ ดื่มด่ำกับเสียงจิ้งหรีดเสียงจักจั่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปชมบรรยากาศภายในนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างไปชมกัน
ก่อนทำดุลละครับทุกคนตอนนี้นะครับผมนะครับได้มาอยู่ด้านหน้ารีสอร์ทนะครับกังหันวัลเล่ที่บนเขายายเที่ยงนะครับ ที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมารู้จักกับสถานที่หนึ่งที่เป็นเขาเรียกว่าบ้านพักสไตล์โฮมสเตย์นะครับ แล้วก็เป็นกันเองมาก แล้วก็แบบแนวธรรมชาติสุดๆ เดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่าครับทุกคนไป เดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูข้างในครับ ด้านในนะครับ ก็จะเป็น เป็นเขาเรียกว่าเป็น กระท่อมเป็นซุ้มนะครับ ถ้าคนชอบสไตล์บ้านๆชอบสไตล์แบบ ธรรมชาติที่นี่แบบได้เจอแน่นอนครับทุกคนดูต้นไม้นะครับ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ สำหรับตัวด้านหน้านะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นซุ้มแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะมีของอำนวยความสะดวกนะครับ เป็น กระท่อมไม้ไผ่เขาเรียกสไตล์โฮมสเตย์นะครับ ที่นี่นะครับก็จะมี ที่พักแบบนี้หลายหลายแห่งนะครับสำหรับมุสลิมนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็มีเต็นท์เอาเต็นท์มากางเองนะครับ จะได้ ความรู้สึกชิลอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายรวมๆให้ดูนะครับ ต้องถูกใจคนสายรักธรรมชาติมากนะครับ ตอนนี้ผมได้ยินเสียงน่าจะเป็นเสียงจักจั่นด้วยนะครับกำลังร้องอยู่เนี่ยฮะโดยภาพโดยรวมนะครับ ก็ทำดูละ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับ ไปรู้จักกับเจ้าของรีสอร์ทนะครับ เจ้าของโฮมสเตย์นะครับ เดี๋ยวให้นี่เขาแนะนำตัวนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับนี้
วะอะลัยกุมุสสลามค่ะสบายดีฮัมดุลิลลาห์ค่ะ
เป็นไงครับ สบายดีไหมครับ ฮัมดุลิลละ กังหันวัลเล่นี่เปิดมานานยังครับ
ประมาณ2 ปีได้แล้วค่ะ
2 ปีแล้ว แล้วส่วนมากก็เป็น น้องๆคนที่พักเนี่ยครับเป็นมุสลิม
ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้ามุสลิมค่ะ
อ๋อเป็นมุสลิม แล้วที่นี่มีค่าเขาเรียกว่าค่าพักกันครับยังไงฮะครับอย่างเช่นบ้านไม้ไผ่
ที่พักนะคะก็จะเป็นบ้านไม้ไผ่ค่ะ800 บาทสองท่านฟรีอาหารเช้า
อืม
แล้วจะเป็นห้องน้ำรวมด้านนอกนะคะ
ครับ
ก็จะมีสองหลังที่เป็นกระโจมเนี่ยค่ะข้างในก็จะมีเต็นท์ด้านในพร้อมเครื่องนอน
อ๋อด้านข้างที่มองซ้ายมือนี่จะเป็นกระโจมใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
อ๋อด้านหน้านี้เป็นกระโจม
แล้วก็จะมีเครื่องนอนแล้วก็มีพัดลมให้มีปลั๊กมีอะไรพร้อมค่ะ
อืมแล้วก็มีลานกางเต็นท์ด้วยใช่ไหมนี้
ใช่ค่ะใช่
ลานกางเต็นท์นี่เขาคิดต่อคืนเท่าไหร่ครับ
คนละ200 บาทค่ะ
คนละ2 บาท
มีเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ
200 อ๋อ200 บาทมีเครื่องทำน้ำอุ่นพร้อม
ค่ะใช่ค่ะ
แต่ถ้าว่าคนชอบธรรมชาติคือมาที่ต้องโดนแน่นอน
ใช่ค่ะมีหิ่งห้อยด้วยกลางคืนมีหิ่งห้อย <laughs> ใช่ค่ะใช่
มีหิ่งห้อยด้วยใช่ไหมฮะ โอ้ทำดีแล้ว แล้วก็มีอาหารพวกปิ้งย่างเหรอครับ
มีค่ะปิ้งลูกค้าเอามาทำเองได้ค่ะแต่ส่วนของทางที่พักก็จะมีชาบูเนื้อสไลด์ค่ะ
อ๋อ มีชาบูเลย
490 บาทสองท่านทานได้สองท่านค่ะ
ชุดเท่าไหร่นะครับ
490 บาทค่ะทานได้สองท่าน
490 บาททำดีแล้ว
แล้วก็มีอาหารตามสั่งเราก็เริ่มต้นที่60-70 บาทประมาณเนี้ยค่ะแล้วแต่
อ๋อไม่แพงไม่แพงราคาปกติครับทุกคนที่เที่ยวนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ราคาอาหารปกติมากทุกคนแล้วก็บรรยากาศถ้าใครชอบแบบสไตล์ฟินๆนะครับสไตล์แบบป่าแบบชอบแบบธรรมชาตินะครับ รักธรรมชาติได้เจอแน่นอนครับมานะครับ ผมแนะนำกังหันวัลเล่ครับ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นโซนที่เป็นระเบียงนะครับ แล้วก็จะมองนองลงไปข้างล่างนะครับ ก็จะมีวิวที่เราชอบประมาณว่าเป็นวิวอยู่บนเขาอะไรเงี้ยฮะทุกคนมันจะมีตัวห้องพักนะครับ ก็แล้วแต่เราเลือกว่าเราชอบสไตล์ไหนนะครับ จะเป็นห้องพักที่เป็นไม้ไผ่หรือว่าเป็นกางเต็นท์นะครับ หรือว่าเป็นกระโจมด้านในนะครับ ก็สนใจมาได้ครับ เดี๋ยวผมจะลงปักหมุดไว้ให้ แล้วก็ลงเบอร์ติดต่อให้นะครับ ว่า ตรงไหนอยู่ตรงนี้อยู่ตรงไหนยังไงนะครับ แล้วก็ติดต่อจากเจ้าของรีสอร์ทโดยตรง